สวัสดีครับผม ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ วันนี้ครับผมก็มาอยู่กับข้อเหวี่ยงนะครับผมลูกค้านะครับ ก็ทำข้อเหวี่ยงนะครับ ยืดห้ามิลนะครับผมก้านทูทีก้านสองจังหวะนะครับผมสเต็ปนะครับผม ไม่ต้องบอกแล้วครับสเต็ปนี้นะครับผมรถแข่งแน่นอนนะครับ อ่าตัวนี้ก็ก้านโนวานะครับนี่ครับ ใส่รถแข่งนะครับผมห้าเก้าชักห้านะครับผม ก็ตอนนี้เราจะมาเจาะ ถ่วงตะกั่วกันก่อนนะครับผม อันนี้ก็ครอบโตนะครับ ใส่ห่วงแข็งพิเศษนะครับนี่ครับ เราจะเน้นช่วงห่วงให้เลยนะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ ห่วงเหนียวเหนียวนะครับผมแข็งแข็งครับนี่ครับ กึ่งนี่นะครับเงาวับเลยนะครับ เวลาอัดจะอัดง่ายตั้งสูงง่าย นะครับผมแล้วจะดูดสลักข้อเหวี่ยงดีด้วยนะครับผม ก็สลักนะครับผม นี่ครับสลักจะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่นี้ไม่ใช่ของเขานะครับผม ของเขากึงไว้อยู่นะครับผมยังไม่เสร็จนะครับ ก็เป็น ข้อเหวี่ยงซิ่งนะครับผม หลังจากเราครอบโตเสร็จนะครับ ครอบโตเสร็จนะครับ พุ่งโตยืดเสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาถ่วงกันนะครับผม ตรงนี้ก็ถ่วงนะครับ เพื่อ balance กับ ช่วงห่วงที่เรายืดขึ้นไปห้ามิลนะครับ จะได้ตักแรงๆนะครับผมสเต็ปรถแข่งรถทิปนะครับใช้ได้เลยนะครับผม นี่ครับ ก็เจาะความลึกเข้าไปนะครับผมประมาณสิบมิลนะครับผม เจาะลึกๆนะครับเพราะว่าจะได้ถ่วงหนักๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดิมๆก็ไม่ครอบไม่ถ่วงก็วิ่งได้นะแต่ว่ารถแข่งเขาต้องการ สุดในระยะทางที่กำหนดที่ต้องการนะครับ ก็ถ่วงเพิ่มให้ตูดหนักไปนะครับผมหัวก็เบาครับก้านโนวาสลักเล็กสลักยี่สิบนะครับ จากเดิมยี่สิบห้านะครับผมนี่ครับเจาะถ่วงเข้าไปครับผมสิบมิลนะครับ ใครสนใจนะครับ ส่งมาทำได้นะครับข้อเหวี่ยงนะครับ หรือว่าใครนะครับ หาดอกเจาะข้อเหวี่ยงอยู่ก็สั่งได้นะครับตัวนี้เจาะเข้านิ่มๆเลยครับนี่ครับ แป๊บเดียวนะครับผม เสร็จแล้วครับผมหนึ่งข้างครับนี่ครับ แต่ความโตเรายังไม่ได้นะครับ เพราะว่าความโตนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ ก็โตกว่านี้นะครับผมอันนี้เราเจาะนำเฉยๆนะครับนี่ครับ ขี้เหล็กออกมาเงาวับเลยนะครับผมดอกคมมากนะครับ ต่อไปครับผมเราก็จะมาใช้ ดอกที่เรียกว่า ดอกล้วงนะครับผมทีนี้แหละจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ นำให้แล้วนะครับผมทีนี้ก็ตามอย่างเดียวครับ ก็สนใจดอกเจาะก็สั่งได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับผมสั่งทำได้นะครับผม ขอเวลาไม่เกิน สามถึงห้าวันนะครับผมเสร็จพร้อมเสิร์ฟให้เลยนะครับ นี่ก็ดอกใหญ่นะครับผม เป็นมีดพิเศษนะครับ เป็นมีดขวานเสื้อสูบนี่แหละครับ แต่ว่านำมาแปลงใส่ด้ามนะครับผม อ่านี่ครับ นำมาแปลงใส่ด้ามนะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็เอามา เชื่อมนะครับผม แล้วก็มาเจาะข้อเหวี่ยงนะครับเจาะนิ่มเลยครับผมเจาะง่ายครับ เจาะเรื่อยๆครับเจาะแบบไม่ต้องรีบครับ ถ้ารีบเดี๋ยวมันจะงัดหักครับผมนี่ขนาดเจาะเรื่อยๆนะ ขี้มันยังออกขนาดนี้เลยครับ ถ้าเจาะแบบไม่รีบนี่โอ้โห รดน้ำไม่ทันเลยนะครับนี่ครับ เวลาเจาะก็อย่าให้ความร้อนมันเยอะครับเดี๋ยวดอกมันจะติดครับ ค่อยๆเจาะค่อยๆ กดนะครับ เพื่อสนใจส่งข้อเหวี่ยงมาทำก็ส่งมาได้นะครับ ทักเข้าเพจลงกลึงเลยครับ ยืดครอบถ่วงหุ้มนะครับผมรับหมดเลยนะครับทุกรุ่นทุกชนิดเลย นะครับงานเนียนๆห่วงแข็งๆนะครับผมมีรับประกันห่วงแตกร้าวให้ด้วยนะครับผม อ่าก็ส่งมาได้ครับ ช่วงนี้นะครับทำอะไรยันมืดทุกวันเลยนะครับบอกตรงๆเลย ก็ เอฟ ซี ครับส่งมาทำมันเยอะนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับผมตัวนี้ห้ามิลนะครับผมการเดิมหมกประเก็นเสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ แล้วก็อีกสองคู่นะครับคืนนี้จัดให้หมดเลยงานข้อเหวี่ยงนะครับ มีอีกหลายตัวเลยครับงานข้อนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่ครับผม ห้ามิลเหมือนกัน นะครับ ห้ามิลก้านฟอสใส่หกเจ็ดดันโล นะครับ อันนี้ก็กำลังยืดอยู่นะครับ บอกเลยว่าจัดให้ทั้งคืนนะครับ นี่ครับกำลังจัดให้ครับผมงานอะไหล่ซิ่งส่งมาเลยครับงานซ่อมบำรุง นะครับ เสื้อข้อฝานะครับเสื้อสูบก็นะครับ เป็นพรุ่งนี้เช้านะครับผมหมดเลยนะครับเคลียร์ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ฝาย้ายหลอดตรงนะครับผมเคลียร์ให้พรุ่งนี้หมดเลยครับชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดต่างจังหวัดมาใหม่อีกสิบกว่าลังนะครับจะเคลียร์ให้ไม่เกินสามวันเสร็จครับ